สวัสดีครับ ผมพันธคูนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการผ่านด่าน ดับเบิลยู ห้า กันนะ โดยที่ด่านนี้จะมีมอนตัวใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ คือเจ้าตัวนี้นะ เอ่อ ชื่อบราดี้นะครับ แต่ว่าผมขอเรียกว่าเป็นปลาแล้วกัน หน้าตามจะคล้ายๆปลากระเบนอะไรเงี้ยนะ มันเรียกยากอยู่ ผมขอเรียกว่าเป็นปลาแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร เอ่อ ทีนี้พูดถึงตัวนี้กันหน่อย ตัวนี้เนี่ยมีสิ่งที่พิเศษก็คือว่า เราจะบล็อกมันได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ตัวที่มีธาตุเดียวกันกับมันนะครับ ถ้าอย่างนั้นมันจะเดินทะลุตัวเราไปเลยนะ อย่างเช่นถ้าเกิดมันออกมาเป็นสีขาวเนี่ย เราก็ต้องเอาตัวที่เป็นธาตุสีขาวไปยืนชนกับมันนะครับ หรือถ้าเป็นธาตุสีดำก็ต้องเอาสีดำไปชนกับมัน เช่นกัน แล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยมีเลือดกับ Attack ที่สูงในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แล้วก็ Defense ก็มากอยู่ในระดับหนึ่ง ในขณะที่การต้านทานเวทเนี่ยค่อนข้างน้อยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้แนะนำให้เอา Damage เวทไปตีนะครับ ส่วนไอ้สองตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะ เพราะฉะนั้น Damage ในด่านนี้เราจะใช้ Damage เวทเป็นหลักนะครับ จะได้ตีเจ้าตัวนี้แรงๆนะ เพราะอีกสองตัวมันตายง่ายอยู่แล้วนะครับ โอเค มาดูด่านกันก่อน ด่านนี้มีช่องทางเข้าฐานเราสามทางนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวไปยืนค้ำเลนอย่างน้อยสามตัวนะ ในขณะที่ศัตรูเนี่ยจะออกมาได้สามเลนเช่นกันนะครับ โดยที่ถ้าเราดูในแมปเนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นที่ยืนเนี่ยมีแค่ตรงกลางนะที่เป็นสีขาว หมายถึงตรงที่เราสามารถไปยืนชนได้จะมีแค่ตรงกลางเป็นสีขาว ในขณะที่เลนซ้ายเลนขวาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งในด่านนี้เนี่ยเจ้าตัวปลาเนี่ยมันจะออกมาเป็นสีขาวตัวเลยนะครับ เจ้าตัวปลานะออกมาเป็นสีขาวทุกตัวเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเราเราจะต้องใช้ตัวประทัด ซึ่งด่านนี้มันมีประทัดมาให้นะครับ ให้มาแค่สองอันเท่านั้นนะ ในการเปลี่ยนสีช่องยืนด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ซึ่งเนื่องจากว่ามันมีแค่สองอันอ่ะเราเลยต้องเลือกเปลี่ยนดีๆหน่อย ไม่ให้มันไปกระทบกับตัวช่องของตัวยิงเราด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เพราะมีแค่สองอันเท่านั้นเองนะ โอเค เดี๋ยวไปดูในด่านน่าจะเห็นภาพกว่านะครับ ดูกันที่ตัวละครที่ใช้บ้าง ก็อย่างที่บอกว่า damage หลักด่านนี้จะใช้เป็น damage เวทนะครับ ผมก็เลยเอา caster มาสองตัวนะ เป็นอามิยะกับคลิก แต่ว่าไม่น่าจะไม่จำเป็นต้องใช้เป็นถึง อี สอง อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตรงหน้าด่านเนี่ยมันเขียนว่าสัก อี หนึ่ง สี่สิบ ก็โอเคแล้วล่ะ จริงๆข้างหน้ามันก็เป็นแค่ตัวเลขนะ มันอยู่ที่ตัวละครของเรานะครับ แล้วก็ Vanguard ผมใช้ตัวหนึ่งนะ แนะนำใช้เป็น Vanguard บล็อกสองนะครับ เพราะว่าเราจะมายืนชนมอนด้วย ต้องระวังมอนหลุดนะครับ ต้องใช้บล็อกสองนะ หรือถ้าเกิดใครแบบว่าเร่ง ดี พี พอแล้วอะไรเงี้ยจะเอา Defender หรือการตีหมู่อะไรเงี้ยมายืนค้ำแทน อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าของผมใช้เป็นตัว Vanguard ก็โอเคแล้ว Arene อันนี้เป็นการ์ดตีไกลนะครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นการ์ดตีไกล ไม่จำเป็นต้องเป็นการ์ดตีไกลก็ได้ แต่ที่ผมเอา Arene มาใช้ เพราะว่าจะเอามาช่วยตีเลนอื่นด้วย แล้วก็ ตัว Arene เนี่ยกด skill แล้ว damage กลายเป็น damage เวทนะครับ เหมาะกับการตีตัวปลาพอดีเลย แต่จริงๆสามารถใช้เป็นตัวอื่นได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ด เอ โอ อี อย่าง Spectre หรือ Brace อะไรเงี้ยใช้ได้อยู่แล้ว หรือจะเป็นตัวอื่นที่เก่งๆก็ได้อย่าง Lapland Thorn อะไรเงี้ยแน่นอนได้ Spot อันนี้ก็เป็น Defender Heal นะครับ จริงๆก็ใช้เป็นตัวอื่นก็ได้แหละ Defender อะไรก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นการ์ดอะไรงี้ก็ได้ ขอแค่บล็อกอย่างน้อยสองก็โอเคแล้ว เพราะ damage หลักๆเรามาจากตัวเวทนะครับ แล้วก็ตัว heal ตัวหนึ่งผมใช้เป็น heal เดี่ยวนะ เพราะว่าด้วยด้วยตำแหน่งการวางเนี่ยมันจะทำให้ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นตัว heal เดี่ยวมันจะสามารถ heal ตัวยืนค้ำเลนได้พร้อมกันสามตัวเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าระยะมันถึงสามตัวดีกว่านะ ก็ประมาณนี้ที่ยังเหลืออยู่อีกเยอะเลยนะครับ เอาตัวมาเพิ่มได้นะ แล้วก็ยืมเพื่อนก็ได้เช่นกัน เพราะว่าด่านนี้เราไม่ได้ฟาร์มอยู่แล้ว เล่นครั้งเดียวให้ผ่านก็พอ โอเคลุยเลย พวก level skill ผมใส่ไว้ใน description เหมือนเดิมนะ แต่คิดว่าไม่ได้จำเป็นต้องใช้ level skill อะไรเยอะแยะอยู่แล้วนะครับ
行動開始します。
นี่ผมลงเฉลี่ยมาก่อนนะ ลงแวนการ์มาเร่ง ดี พี ก่อน ตรงนี้เนี่ยมันมีประทัดแค่สองอันนะครับ ต้องบริหารดีๆหน่อยนะ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูแล้วกันใช้ตรงไหน แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราลงตัว damage ไปช่วยก่อน ผมลงคลิกไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นช่องสีดำนะ เนื่องจากว่ามอนมอนหลักๆที่เราต้องสู้เนี่ยมันจะเป็นสีขาว ก็คือเจ้าตัวปลานั่นแหละเป็นสีขาว เลยวางไว้ช่องสีดำนะครับ จะได้ทำ damage ได้แรงขึ้นนะ อ่ะ ตรงเนี้ยเราเริ่มอยู่ตัวแล้ว มีตัว damage แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาประทัดวางตรงนี้นะครับ จะได้เปลี่ยนตรงเนี้ยเป็นสีขาวนะ แล้วก็จะได้ไม่โดนตรงที่คลิกยืนนะครับ ตรงนี้ผมจะวาง Arene มานะ อ่ะ มันออกมาแล้ว ผมไม่รู้จะเรียกมันว่าเป็นปลาหรืออะไร มันก็เหมือนปลากระเบนอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ตรงนี้ผมวาง Sussurro มานะ จะได้ heal ได้นะครับ อ่ะ เลนซ้ายศัตรูมา อันนี้จริงๆก็แล้วแต่นะ จะวาง Sussurro หรือว่าจะวางตัวเลนซ้ายก่อนก็ได้ แล้วแต่ว่าตรงไหนต้องการตัวยืนค้ำแล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมจะวางอามิยะนะ เออวางไว้ตรงนี้แล้วกัน
わかりました。
นะครับ จะได้ตีได้สองเลนนะ อ่ะ ตัวปลามาแล้ว สังเกตว่าตอนนี้ Spot เราเป็นสีดำอยู่นะครับ แต่ว่าอามิยะเราเป็นสีขาวนะ ซึ่งมันไม่เหมาะสมกับการสู้กับตัวปลานะครับ งั้นผมจะวางประทัดไว้ตรงนี้นะ นี่เปลี่ยนสองอันเลยนะครับ นี่เราก็บล็อกได้แล้ว แล้วก็ damage ใส่ตัว damage ตีใส่ตัวปลาก็แรงขึ้นด้วยนะครับ ให้สังเกตว่าตัวปลามันก็เป็นสีขาวอย่างที่ผมบอกตลอดนะ เพราะฉะนั้นให้ตัว damage เราอ่ะก็คือตัวเวทนั่นแหละ เป็นสีดำให้หมดนะครับ แล้วเราก็จะสู้ง่ายเลยทีนี้ ตรงนี้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ ก็ตีกันไปเรื่อยๆนะครับ กด skill บ้างอะไรบ้างก็ได้นะ แล้วแต่ตัวละครที่ใช้ อย่างนี้ผมก็กดหน่อย เพราะว่าจะได้ฆ่าตัวปลาไวๆเป็นต้น
はい。
อ่ะ นี่กดอามิยะบ้าง
あなたの考えはお見通しですよ。
Arene บ้างก็ดี
もう警告はしたからね。
เนี่ยครับ เรียบร้อยนะ ประมาณนี้ หลักๆก็คือต้องเปลี่ยนสีให้
予想通りの結果だ。
สีของตัวที่จะไปยืนบล็อกอะเป็นสีเดียวกับตัวเจ้าตัวปลานะครับ
番狂わせも何もなかったし、
ซึ่งด่านนี้ปลามันเป็นสีขาวงั้นเราต้องยืนเอาตัวสีขาวไปยืนบล็อกนั่นเอง
なんかちょっとつまらないよね。
ก็ใช้ประทัดในการ ใช้ประทัดในการเปลี่ยนสีนะ แต่อย่างที่บอกไปว่าประทัดมันมีแค่สองอันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเลือกเปลี่ยนดีๆหน่อย ก็ทำแบบที่ผมทำในคลิปให้ดูก็ได้นะ หรือใครจะอยากไปลองวิธีอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค ก็ใครชอบใจไงฝากกดไลค์ กด กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ ในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย